นิว ชัยพล ขึ้นจอดำ อาลัย ไมเคิล พูพาร์ต หลายคนไม่รู้ว่าเป็นญาติกัน ถือว่าเป็นข่าวที่สร้างความตกใจและอาลัยให้กับแฟนๆของอดีตพระเอกดังยุค เก้าสิบ อย่างไมเคิล พูพาร์ต เมื่อเจ้าตัวนั้นได้ตัดสินใจปิดฉากชีวิตตัวเอง ใช้อาวุธปืนยิงตัวเองเสียชีวิตภายในห้องนอนบ้านพัก ย่านนาคนิวาส ปมเครียดปัญหาสุขภาพ ด้านความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิง ก็มีดาราหลายคนร่วมไว้อาลัยจากการจากไปของอดีตพระเอกดัง รวมไปถึงนิว ชัยพล จูเนียร์ พูพาร์ต ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานชายแท้ๆของไมเคิล พูพาร์ต ได้โพสต์ภาพจอดำ พร้อมติดอีโมจิหัวใจสีขาว หลังจากมีข่าวการเสียชีวิตของคุณอา มีเพื่อนในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจ หลังได้เห็นโพสต์ดังกล่าวกันมากมายเลยล่ะค่ะ ขอร่วมไว้อาลัยด้วยนะคะ